สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมา ให้ดูกันว่าความคืบหน้าของการปั้นพญานาค หรือว่าปั้นถ้ำจำลองของวัดยอดเหนือ ซึ่งก็ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวัน อตอนนี้เพราะว่า กำลังทำโครงสร้างนะครับ ของด้านหน้าถ้ำที่ ปั้นพญานาคตรงนี้นะครับ เลยไม่มีเวลาอัดคลิป นี่ก็เอามาให้ดูกันว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้เราสมปูนนะครับ ผสมปูนซีเมนต์ ขึ้นโครงแล้วก็ป้ายก็ทำรูปก้อนหินนะครับ ช่างก็กำลังเดิน ดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับ คือตรงบริเวณที่ขึ้นโครงทั้งหมดนะฮะ กว้างอยู่นะครับ เป็นบริเวณด้านหน้า อ่าไม่ใช่ด้านหน้าที่เขาเรียกซุ้มประตูทางเข้านะครับเนี่ย พญานาคก็ ยังปั้นไม่เสร็จนะครับ ก็เอาไว้ก่อน มา เอาตรงผนังด้านบน เพื่อจะให้งานมัน ไปต่อได้นะครับ ก็ลงมือไปแล้ว ห้าหก วันนะครับ ถึงได้ไปไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งก็ฝนตกทุกวันนะครับอยู่จังหวัดยโสฝนตกทุกวันวันนี้ก็วันที่ยี่สิบ แปดนะฮะ ยี่สิบแปดเดือนกันยานะครับ ก็เอามาให้ดูความคืบหน้า ว่าเป็นอย่างไรนะครับ